อุ่นร่างกายหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ เป็นหน้าหนาวหลอกๆหนาวมา3
หนาวได้3วัน
วัน นี่ก็เริ่มร้อนอีกแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรฮะ
ก็เย็นๆใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมา
เรามาอบอุ่นร่างกายในงานของ
warm กิจกรรมกันเลยซึ่งกิจกรรมของเราเนี่ยง่ายมากๆค่ะคุณเข้มเดี๋ยวเราจะให้ผู้โชคดีขึ้นมาเล่นกิจกรรมบนเวทีแค่5ท่านเท่านั้นแต่ฟังกติกาก่อนนะคะซึ่งกติกาของเราเนี่ยใครที่มีบิลใบเสร็จBAOJIราคาใดก็ได้
ครับผม ครับ
ตอนนี้สามารถมาที่ซ้ายมือของเวทีของเราได้เลยนะคะโชว์บิลใบเสร็จได้เลยเล่นเกมกับคุณเข้ม
ใครมาร่วมสนุกกันครับ
ใครอยากเล่นเกมกับคุณเข้มเรียนเชิญเลยค่ะขอ5ท่านเท่านั้นเดี๋ยวเราจะแจ้งเกมและกติกาไปพร้อมๆกันนะคะมีไหมคะ1ท่านแล้ว1ท่านแล้ว
มีไหมฮะท่านที่สองครับ
ไปสิด้านนี้บอกไปสิ
เชิญฮะ
เรียนเชิญด้านนี้ได้เลยค่ะขึ้นมาด้านนี้ได้เลย
เชิญครับ
เดี๋ยวรอสักครู่เดียวนะคะขออีก4ท่านค่ะมีไหมคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ
ด้านหลังมีไหมฮะ
ใจเย็นๆนะ
ด้านบนมีไหมครับ
มาเลยมาเลยด้านนี้เชิญค่ะเชิญค่ะเดี๋ยวเราจะบอกกติกาแล้วกิจกรรมไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวเชิญด้านนี้ได้เลยนะคะ
ครับ ใช่ใช่พี่เป็นดาราลูก ให้พี่พอมีชื่อเสียงบ้าง ลงมาร่วมสนุกกันได้นะ
มีไหมคะท่านที่4ค่ะด้านซ้ายมือเลยค่ะลูก เหลืออีก1ท่านมีไหมเอ่ยตอนนี้ด้านนู้นด้านนู้นยกมืออยู่ยกมืออยู่เร็ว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  ตอนนี้นะคะได้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว5ท่าน ใช่ไหมคะเดี๋ยวขยับเข้ามาหน่อยค่ะขยับเข้ามาหน่อยคนสวยจ๋า ซึ่งกติกาของเราเกมของเราง่ายมากๆค่ะคุณเข้ม
ครับผม
เป็นเกมซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่าต้องคู่กับอะไรคะ
รองเท้านี่
ใช่แล้วซึ่งใครที่ใส่รองเท้าไซส์นี้ได้นะคะคุณจะได้เป็นซินเดอเรลล่าเจ้าหญิง
เดี๋ยวทำไมหนูทำหน้าแบบนั้นล่ะลูก
อาจจะใส่ได้ก็ได้
คือ เหมือนปล่อยจอยไปแล้วตอนนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน นะคะซึ่งรองเท้าเนี่ยถ้าใส่ได้ปุ๊บ
ครับ
ได้เป็นซินเดอเรลล่าแล้วได้รองเท้ากลับบ้านด้วยค่ะ ใช่
ดีเลย
พร้อมไหมคะท่านแรกสวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึงสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนุ้ยค่ะ
โอ้โหคุณพี่นุ้ยพร้อมไหม ไม่ว่าเราจะเล็กแค่ไหนลงยัดให้ได้ไหม <laughs> ยังไงคะ หดได้ยืดได้ <laughs> โอเคมาเรียนเชิญค่ะมา พร้อมไหมคะคุณพี่ขา คุณพี่ต้องยัดให้ได้นะถึงจะเป็นเจ้าหญิงซินเดอเรลล่านะ
ผมดูแล้วเหมือนจะได้เลยนะ
จะได้ไหมจะได้ไหม ยังไงคะลุ้นนะด้านล่างเชียร์ได้นะคะเชียร์ได้นะยังไงยังไง อุ๊ยอุ๊ยขออนุญาตจับค่ะขออุ๊ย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 
เหมือนรองเท้าคู่นี้สร้างมาเพื่อเขา
เหมือนกัน เหมือนจะยังเหลืออยู่
อ่ะ อีก 4 คนที่เหลือลงไปเลยลูกไป
อ่ะโอเคตอนนี้
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
เข้ารอบก่อนหนึ่งท่านละกันเพราะว่ายังมีความแบบบีบๆแล้วเหลืออยู่นิดนึงนะ
เข้ารอบเข้ารอบ เฮ้ยแต่สีน่ารักมากเลยนะ
สีน่ารักค่ะรุ่นนี้เป็นรุ่นโซซีรีส์ขายของแบบนึง
ใช่ใช่ใช่
นะใส่สบายโอเคอ่ะเรียบร้อยท่านต่อไปค่ะอย่าให้น้อยหน้าเขานะคะไม่ว่าจะสั้นแค่ไหนเราต้องหดยืดให้ได้นะ หมายถึงเท้านะคะ
ฮะ ดูหน้าน้องเหมือนเริ่มไม่มั่นใจแล้ว เหมือนแบบเฮ้ยเพื่อนไม่น่าผลักขึ้นมาเลย
อ่ะเรียนเชิญ
หนูต้องได้ลูกหนูต้องได้หนูต้องได้พี่เชื่อว่าหนูทำได้
พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ
ฮะ
ใครเป็นกองเชียร์เขาช่วยเชียร์ดังๆหน่อยค่ะช่วยกันเชียร์หน่อยค่ะใส่ได้ใส่ได้
คุณแม่ให้น้องขึ้นมาอ๋อ ผมว่าได้เอ้าผมว่าได้
ใส่ได้ใส่
ได้นะ
ได้ไหมคะ
ได้นะ
ยอมแพ้แล้วเหรอ ยอมแพ้แล้วโอ้น่ารักมากเลยโอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยไม่เป็นไรนะอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวเรามีของรางวัลปลอบใจให้นะคะ โอ้โหน่ารักอ่ะคนต่อไปมาเลยค่ะคนต่อไปเดี๋ยวเราจะมีถุงเท้าให้ใส่จะได้ใส่ง่ายขึ้นนะคะคนสวย คนนี้ท่าทางจะคับไปมั้ง
ฮะ
คุณเข้มว่าจะคับไปไหม
ใช่
น่าจะคับไปไหมเนี่ยคนเนี้ย
ไปถึงถุงเท้าครับ
ถุงเท้าใส่ค้ำไปเลย
เอาถุงเท้ามาอีกสัก4-5 คู่ได้ไหมเผื่อจะแบบได้พอดี
อ่ะยังไง